หืม สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จะมาต้มเครื่องในค่ะ ข่า มาจากช่องแข็ง ข่าตะไคร้ <laughs> เดี๋ยวใบมะกรูด ก็มีหัวใจ มีลิ้นนำ ลิ้นว่าจะไว้ย่างนะนี่ หัวใจเชียงจี้แล้วก็กับอันนี้ อันนี้กระเพาะ กระเพาะหมู ยังไปเลย เห็นไหมครับ พอออกมา ก็โวยวาย อืมลูกชายโวย นี่ นั่งได้กินเครื่องในโวยวายอยากกินน้ำไปเลยเจ๊ไปเลย เงาเงา เดี๋ยว อันนี้หม้อเดือดเท่ากับใส่ หม้อเดือดใส่ใบมะกรูด ข่าเนี่ยข่าหั่น ข่าหั่นแต่เป็นข่าอ่อนเนาะก็กินได้น้ำอ่ะเป็นสมุนไพรข่า กับตะไคร้ ทุบ ใส่ลงไป ตะไคร้ทุบใส่ลงไป ถ่าจักหน่อยใส่เกียร์น้ำ น้ำเดือดเดือดเท่ากับเอา เครื่องในลงมีกระเพาะ กระเพาะเวลา หัวใจ หัวใจลงนะลิ้นต้มไปรวด กับ เสียงจี เสียดายบ่มีใส่ครับมื้อนี้ ค่ะ ต้มเครื่องในแล้วแล้วจังซี่เฮาก็เอามาหั่นบัดนี้ค่ะ หั่นมันน้อยๆ หั่นแล้วเราค่อยเอาไปปรุง ก่อนกินค่อยปรุงใส่บักนาวใส่บักพริกผงใส่หอม ค่ะ นะคะก็หั่นหั่นจังซี่ จ้ะ เฮาก็ต้มต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เปื่อยค่ะนี่ข้างในมันนี่ อันนี้กระเพาะ ก็หั่น ก่อนกินก็ ค่อยปรุงรสเอา ตามแซ่บไผมัน
Ja, men mamma måste städa bort det.
ต้มเครื่องในค่ะเปิ้น หมูพัน เบคอน
Annars får Frasse i sig det där, vet du.
กระลูกแตงกับ
Nu är det borta, nu har mormor tagit bort det.
แจ่วบอง